สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้จะอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตอนนี้เพิ่งออกมาจากร้านทองโกแต่ว่าเมื่อกี้หาอะไรกินกันเบาๆป้ากับแม่อยากกินเย็นตาโฟเครื่องทรง กวางก็กดโทรศัพท์ไปโซดาก็ไม่ใช่สายโซดาไม่กินโซดาเดินไปละ ไป หาของกินของโซดามาซึ่งจะมารีวิวไม่เคยรีวิวจ้ากับเครปป้าเฉื่อย ตอนนี้ที่ฟิวเจอร์อยากจะให้มามากเลยเพราะทุกอย่างมีหมดแล้วมีครัวซองไทยากิ แล้วก็มีขนมเยอะเนาะเขาทำใหม่เนาะคือแบบ
เดี๋ยวต้องเดินด้วย
ตอนนี้แบบทั้งร้านขนมร้านเค้กเบเกอรี่นู่นนี่นั่นคือเยอะมาก และเครปป้าเฉื่อยก็อยู่คือตรงโซนของกินอ่ะจะอยู่ตรงแถวๆหน้าท็อปอะค่ะท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะมากๆเลยชั้น G ป่ะพี่น้ำ ชั้น G ป่ะ นี่โซดาสั่งนูเทลล่าลูกเกดของโปรดมาเดี๋ยวจะมาชิม
คือชั้นล่างหมดเลยเหรอ
ส่วนมากของกินจะอยู่ข้างล่าง
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ
กรอบอะ
ลูกชิ้นปลา เอาเก้าอี้ให้เฮียนั่งตรงนี้แล้วกัน
เดี๋ยวโบ๊ทมาแล้วเดี๋ยวโบ๊ทเดินไปไหนไม่รู้ นูเทลล่าลูกเกด
เนื้อบังกุญแจ
ห้ามผ่านอย่างนี้
คืออะไร
ผ่านอย่างงู้น
อันนั้นเขาไม่รู้ อันนี้ลูกชิ้นปลากับเลือดเย่ของเขากับเฮียโบ๊ท
ภาษาเนี่ย
กรอบ
เก้าอี้โบ๊ทเอาเก้าอี้มานี่
จริงๆเราไม่ค่อยชอบกรอบมาก
ระวังนะไม่ได้นะ
สมัยก่อนเราไ
ไม่อยากเอานั้นมาเพราะอะไร
ปกินที่
มันไม่คุ้ม
สาขาโชคชัยสี่สาขาแรกอะ
ถ้าเราเอา เดี๋ยวเอามาก็ให้ดูฟังเออ
เคยไปรอมาประมาณ ช่วงที่พีคแบบรุนแรง
ลองมีนี่ไหม
ถามเลย
ประมาณ
หมูกะเพรามี
5 ชั่วโมงได้
คือมัน
โซดาไปรอ
อร่อยไหม
หาที่
เพราะว่ามันอร่อย
เคยไปรอมาแล้วจ้าตอนช่วงสะบึงถามว่ารสชาติเหมือนกันไหม
มัน อ้าวแม่ไม่เคยกินเหรอ
มีกลิ่นอายแต่ว่า
แม่ถูกใจไหม
ที่นู่นจะแบบจะไม่กรอบแบบเนี้ย
ถูกใจ ตามเยอะใหญ่
มีกลิ่นอายความอร่อยแบบป้าเฉื่อย อันออริจิแต่ยังไงก็ไม่เหมือน
แม่เอาไหมแม่มีไหมไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
ก็เผื่อหาไข่อันแรกอ่ะ ผ่านไปนานแล้วแป้งก็ยังแบบว่า แน่นไม่นุ่มนิ่มเละเทะอ่ะ
ขึ้นช่ายอร่อย เข้าไหมขึ้นช่าย ถ้าไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
ดีงามมาก ต้องปรุงเลย
เนาะอันนั้นแนวต้มยำเลยอ่ะ
แต่มันกรอบไปอ่ะ กรอบมากตอนนี้ไงป้าเฉื่อยมีหลายที่มากเลย
อร่อยกูรู้
หากินได้ทั่วไป มีเซ็นทรัลก็มีเวสเกตก็มี เวลา คนอื่นกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวอยากกินหมู เดี๋ยวจะมารีวิวครัวซองรส หมูหยองเพราะยังไม่เคยรีวิว
เด่นเด่นเด่น
หมูหยองเนี่ยกวางซื้อมาให้กวางรสวานิลา ซื้อวานิลามา 2
แม็กเปรี้ยวไม่ต้องปรุงเนาะ
แล้วก็ หมูหยองพริกเผา2แล้วก็
ขอบคุณนะที่เด่น เด่นเด่น
ถั่วแดง 2มารีวิวกับหมูหยองน้ำพริกเผา
ต้องปรุง ต้องปรุงนิดนึง
สาขาฟิวเจอร์เพราะว่าแต่ละ
อืม
สาขาจะมีรสพิเศษไม่เหมือนกัน
เฮโบสดูด้วยเฮโบส นี่เดี๋ยวชากินด้วยร้อน
อันนี้ หมูหยองพริกเผา
แม่ไม่ต้องรีบแล้วเขาต้องไปเดินก่อนด้วยแม่ก็ต้องนั่งรอ
แม่ฟังนั่งรอ
เออนี่แม่กับบ้านนั่งรอนี่นะ
อืม
หมูหยองพริกเผายังไม่โดนเลย เดี๋ยวรอโดนไส้ก่อน
เดินไปที่กินอะได้เฮีย
ตอนนี้ขนมขึ้นเลยเนาะ
กินเลย
เจอแล้วไส้หมูหยอง
กินอะไรแม่ กินอะไรแม่
หมูหยองพริกเผา
พยายามใช้คือที่เราพยายามเยอะได้
เคยไม่เคยรีวิวกับไส้นี้
เออ
น้ำชาอะไรวะ
ชาล้างจืด
มันคืออะไร
แต่ละสาขา
ไม่รู้อ่ะแต่เขาชอบกินสุขภาพเลยแต่เรื่อย
มีรสพิเศษ ต่างกัน
ร้อนนะบ้า
อืม
หมูหยองน้ำพริกเผามีที่
เขาเริ่มหมดเลย
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
พริกเสร็จล่างเพิ่มใช่
ม
แต่จริงๆเราใส่น้ำแข็งก็ได้อร่อย
ี หมูคุโรบุตะอะไรมีเยอะแยะแต่กินกับกรอบไปเลย
ขอน้ำแข็งเปล่า
อืม ทุกคนแบบลองชิมเนี่ย
จริงป่ะยังไม่ได้ปรุงเลย
จะสั่นนะ
สั่นเลยใช่ไหม
แต่ไม่ได้ใส่พริก
เออถ้าไม่กูจะไม่ใส่พริกใส่น้ำส้ม
มันจะเบี้ยป่ะ
กรอบมาก
มันเสียรส
มันจะเบี้ยป่ะ
อ๋อ
เออ
เวลาไปซื้อไม่มีคนเลย
เฮ้ยมึงใส่น้ำส้มเหรอ
อืมกับน้ำตาลไม่งั้นมันจะไม่หวาน
ขอยืมจานหน่อยได้ไหมกวาง
ฮะ
ขอยืมจานนี้หน่อยได้ไหม
เพราะถ้าใส่น้ำส้มอย่างเดียวมันจะเค็ม
ขอวางอ่ะ
วางเอาเลย
เอานี่มาวาง
ถ้าใส่น้ำส้มอย่างเดียวมันจะเค็ม
เพราะเดี๋ยวจะอุ้ยโทษเขาจะกินหลายอย่าง
เหรอโอเคจัดมา
ต้องใส่น้ำตาล
เป็นคนกินแต่ขนมคนอื่นเขากินข้าว
จัดด้วย
เป็นไงชอบไหม
ปลากัน
อร่อย
กูอยากกินข้าว
ใส่หน่อยวะ อ๋อต้องใส่น้ำตาลหน่อยนึง
ใช่ไม่งั้นมันจะเค็มอย่างเดียว
ว่าปลาหมึกไม่มีเหรอ
ตัวนี้เรากินเบาๆเพราะว่ากินจากที่
เสียใจมากไม่มีปลาหมึก
ร้าน
เออทำไมไม่มีปลาหมึกเลย
ทองโอมาแล้ว
เนาะ
พอดีกวางจะมาซื้อขนม
แม่โอ้
ก็เลยมา ฟิวเจอร์
ป้าละอร่อยไหม
นี่
ป้า
จะได้
นูเทลล่าลูกเกดแต่กรอบไปนิดนึงอะ
เย็นตาโฟมันต้องปลาหมึก
ลูกชิ้นมาเลยลูกชิ้นมาอร่อยไหมชอบ
อร่อย
ไปรับยิ่งไม่อร่อยต้องกลมอร่อย
ผู้หญิงกินน้อย
อืม อร่อยกลมอร่อย
อืมน้อยเพราะกิน
มันกรอบแบบมันกรอบเกินไปอ่ะ
เอาเหรอมันไม่นุ่มนะ
มันมีเค้กมันก็ต้องมีกัดแบบตรงกลางที่แบบละมุนอันนี้มันเหมือน
นึบนึบ
แต่ป้าเสือกรอบนานนะแป้ง
กรอบ
ก็เลิศอะดิ
มันเหลือกรอบนะก็ที่กูซื้อมาให้พวกมึงอ่ะ ผ่านไปวันแล้วแป้งมันหนึบแต่มันไม่เละอ่ะ
ก็ยังอร่อยอยู่
แต่ป้าเดือย
มันยังไม่กินกับกรอบนาน
ตอนอย่างเงี้ยอันนี้ป้าเดือย อ๋ออันเนี้ยกรอบนาน
อืมกรอบนาน
ก็ใช่เนี่ยดูดิ
วัน นั้นที่กินมาที่รัชโยอ่ะ
ก็เนี่ยดูดิกรอบกึกเกินไปอ่ะ
กรอบ
น้องกรอบเกินไปเหรอ เนื้อรสชาติอะโอเค
เออเป็นเขาเหรอ
แต่สาขาต้นตำรับอ่ะ
เขาเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม
มันไม่กรอบแบบนี้
ไม่ของเขาเหรอไม่ให้เหรอ
ใช่นะครับ
เขาต้องมาปรับปรุงแป้งให้มันกรอบๆมั้ง
อืม จิ้มกับนี้อร่อย
อยากแบบกลับให้มันเป็นละมุน แต่มันไม่ใช่มันกรอบไง เนี่ย
โอ้ กรอบแตกอ่ะ
มันกรอบแตกอ่ะ
มันมีคนเขาชอบแป้งกรอบนะ
อืม แล้วแต่เนาะ
จริงๆมันต้องกรอบแบบกรอบบนแล้วตรงกลางนุ่ม เดี๋ยวลองชิมดูสิ โอเค วันนี้มาจัดเครปป้าเฉื่อยกับเดี๋ยวกินครัวซองให้หมดเลยเบาๆผู้หญิงกินน้อย
เดี๋ยวฉันจะกินรสไอ้นี่จะลองเคยกิน
คัสตาร์ดฟังกินเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันเอากลับบ้านไม่ได้เสีย
อืม
อยู่ได้แค่ไม่เกิน3 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงนะ
มันเป็นไส้เย็นไงคัสตาร์ดอะ
นี่มันออกเปรี้ยวๆป่ะเนาะสดๆอะเนาะ
ถ้าเกิดมันบูดแล้วเปรี้ยวเลย
เออเขาบอกว่ามันไม่อยู่เกิน2
อืม
ชั่วโมงมั้งหรือ 3 ชั่วโมงอยู่ประมาณเนี้ย
โอ้
เนี่ยเขาแยกถุงมาเลยน่ะเห็นไหม มันไส้เย็นกับไส้ร้อน คลิปนานมากแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า นานได้ รสนี้ไม่ค่อยหวานนะเหมือนหมูหยองพริกเผา
อ๋ออันเนี้ยใช่ไหม
อ๋อมันไม่ใช่หมูหยองน้ำสลัดเนาะ กินเก่งมากผู้หญิงคนนี้
อย่างอื่นดีนะทุกอย่างอะรักบี้
อืม
ในก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกันนะ
เขาชอบกลมว่ะอร่อย
อืม
มันก็ลูกชิ้นเหมือนกันทำไมมันทำรสไม่เหมือนกันวะ
ไม่รู้อ่ะ
อืม
หมดแล้วคุณลอง
ไม่เหมือน ลักบี้ใส่เครื่องเยอะกว่า
เหรอ
นี่มาของกระดาษหน่อย
มันก็คือทำให้รสชาติต่างออกไปหน่อย
อืม
หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวจะไปหาซื้อขนมต่อกวางซื้อขนมเตรียมมารายการ
สุดๆอะ
โอเค
อีกกล่อง
เดี๋ยวดูบรรยากาศของพวกเราที่กินก๋วยเตี๋ยวกัน เฮโหลกวาง แม่แคะแคะไม่แคะไม่แคะ แม่บอก
กำลังจะเนี้ย
ไปแล้วโซดาก็ไปกินขนมต่อจุ๊บจุ๊บ